นี่ไงแล้วครับ อุ้ยเกือบตายนะ เรียบร้อยแต่รอโอ้มันไม่ลงพื้นเลยอะทุกคน เหมือนเชิงมันหนาแต่ก็ตายห่าอยู่ดีครับ <coughs> หากคุณกำลังมองหาไก่ตันราคาถูกนี่เลยร้าน PurpleShop ยินดีให้บริการมีทั้งไก่ตันราคาถูกมีทั้งแบบสุ่มและแบบการันตีมีไก่ตัน6หมัดบวกดาบคู่และผลตื่นน้องๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมใช้บริการกันได้นะครับนึกถึงไก่ตันนึกถึง PurpleShop เอาละทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Nick Day นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นผล GRAVITY นะครับแล้วก็หมัดอิเล็กโตนะซึ่งหมัดอิเล็กโตเนี่ยผมก็น่าจะฝึกเล่นเป็นวันนี้วันแรกเลยนะทุกคนตอนนี้ผมก็เล่นตึงนะครับผมมั่นหน้านะครับว่าผมเล่นตึงพอตัวเลยแล้วเราก็จะมาเล่นกับดาบเซเบอร์นะครับหรือว่าดาบของแชงคุสแล้วเราก็มาเล่นกับกีตาร์บลูนะครับและที่สำคัญนะครับคือผมได้มั่นหน้ามั่นโหนกเอาไว้อย่างดีแล้วนะว่าผมจะไม่ทำเผ่า v4 และเป็นยังไงครับอุ้ยโคตรเร็ว โคตรเร็วอ่ะเข้าเรื่องผมก็ได้ไปทำเผ่า v4 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูจากหางปลาตะเพียนของผมได้นะแล้วผมได้ลองเล่นดูผมติดใจแล้วนะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการหาเกาะลับนะครับหลายคนก็ตามหาฟันเฟืองนะครับเป็นวันเป็นปีเป็นเดือนเลยนะคือก็ไม่ได้ก็หลายคืนอยู่เหมือนกันกว่าจะหาเจอแต่ละคนนะครับแต่ผมจะมาสอนหาเกาะลับไม่ใช่ฟันเฟืองดิทั้งฟันเฟืองทั้งเกาะลับอะครับผมจะมาสอนถ้ามีเกาะลับก็มีฟันเฟืองนะทุกคนจำไว้ช็อตนี้ผมก็ได้ไปหาคนเดียวนะครับคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับผมได้ไปหาเกาะลับคนเดียวเว้ยแล้วผมก็ล่องเรือไปปกตินี่แหละตอนนั้นผมตั้งใจไปหาเลยไม่ใช่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับก็คือผมล่องเรือไปปกติเลยในคืนฟูลมูนนั่นแหละล่อนไปเรื่อยๆตอนนี้เกาะลับแม่งเกิดต่อหน้าผมเลยตอนนี้ก็เสร็จผมเลยครับเรื่องราวหลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำเผ่า v4 มาไปที่เรียบร้อย
จบบริบูรณ์
ตอนนี้เราก็จะไปล่าค่าหัวแล้วกันนะผมจะมาสอนคอมโบทุกคนก่อนนะครับขั้นแรกเปิดหาคีย์นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ กดไปอย่างนี้ครับ หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ X นะครับผมจะไปช้าๆนะแล้วก็ C ให้มันโดนนะครับเนาะทุกคนแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ถ้าแบบเผ่า v4 เราได้แล้วแล้วก็ Z ตามเลยหรือไม่แล้วก็ slow มัน slow down มันด้วยกีตาร์บูกนะครับเอาเป็นว่าคอมโบมันก็เยอะครับแต่เท่าที่ผมดูผมจะคอมโบประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูเลยแล้วกันหาตีนก่อนทุกคนพิมพ์หาตีนก่อน ดูท่าจะมานะครับดูท่าคนนี้จะมานะครับผมจะตบคนเวลน้อยโชว์นะทุกคน เอาละ ขั้นตอนยังแบบเปียก แปะ แปะเปียงเปียงอ้าวไอ้เชี่ยไม่โดน
เหมือนมึงเหวออะ
ซึ่งผลนี้ผมชอบตรงที่แบบพวกเอฟเฟกต์เนี่ยครับมันเหมือนเป็นเดี๋ยว ผักกระเด็น ไอ้เต็มคาราเบลเลยไหมเรา ใส่ skill ไม่นะ โอ้กูโดนเต็มๆอ๋อ ไอ้ตัดเจ็บอยู่ <laughs> เฮ้ยทุกคนแม่งเอาเหรอ เอาเหรอมึงเอาเหรอมึงสู้เหรอ อุ้ยกูเจอโมจิสุดโกงนะครับเจอโมจิสุดโกงโอเคผมรุดมาได้นะ ดำหน้าเต็ม เอาแล้วทุกคนน่าจะ นี่ไงแปลงร่างแป๊บ อะไร ยังไงยังไงยังไงเพื่อนฮัลโหล พี่ตามไปแด้โอ้โหศูนย์รัวๆครับ นี่ครับเจอกงจักร นี่ไงเรียบร้อยไม่ได้ตามคอมโบเลยชีวิตจริง <laughs> ก็ถ้าใครคอมโบแบบนั้นได้ก็ลองทำให้ผมดูนะครับถ้าทำได้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เลยโอ้ยเซิร์ฟนี้เหมือนจะเดือดนะครับโอ้โหกำลังตีโรงงานกันพอดีเลยเซิร์ฟนี้ จัดได้ไหมเนี่ย ขอทำนิดนึงโอ้โหโดนน้ำแข็งนะครับ ยิง โอ้ได้ค่าหัวฟรี เอาพวกนั้นอยู่นู่นกันนะครับได้เวลาแล้วครับความเดือด
Nope.
ทุกคนหยุด เดี๋ยวกูล่อเองไอเนี่ย นี่แหละครับ แปลงร่างก่อนเอาเหอะ ถ้ากูแปลงร่างแล้วมันจะไม่สู้กับผมแน่เลย ดูทรงแล้วกูว่าใช่ว่ะ เอ้ย เอ้ยกูขอโทษนี่ไงล่ะโดนไปดิ ตายไปดิไอเวนลุงกูเหรอ เรียบร้อยหนึ่ง ต้องใจเย็นครับ เออโดน เรียบร้อยใส่ skill ผิดอีกแล้ว ยิงแบบ โดนขอลัด เรียบร้อยหนึ่ง kill หนึ่ง kill แบบคมๆอีกหนึ่งอีกหนึ่งครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งโดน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 โอ้ไม่โดนเลย ไม่ล่ะ โดนไหมน่ะโดนไหมน่ะ จังหวะนี้ดึงมานะครับโอ้กูโดนล้าดิแก แม่งเอ้ยไม่จะล้ากันเพื่ออะไรวะนะ เอาแล้วดูดเกาะตายหนึ่งครับ อะดูดอะใส่ skill แบบเน้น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  เน้นเข้าไปอีกนี่เรียบร้อยแตกไป อันนี้อะไรครับ นี่อะไร นี่อะไรครับ นี่ล่ะโดน เรียบร้อย3-3แตกไปควรยิงยิงแล้วก็โอ้โห จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว ZX เลย ZX เลยเรียบร้อยแตกนะครับ โอ้โหโดนเต็มๆครับได้เกาะอยู่อุ้ยทุกคนแม่งกูหนีเจ้าทะเลแป๊บเชื่อเจ้าทะเลอย่างแรง อย่าเดินมาอย่างนั้นดิ เดินมาอย่างนี้แตกไปครับ เจอตัวล่อเข้าไป เอาแล้วทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ลงผิดฝั่งนะมาอยู่ฝั่งไอ้นี่เฉยเลยฝั่งทหารเรือ อะไรครับ เฮ้ยไอ้ ไม่ละเปิดไปก่อนเลยเอามาเอามาเอามาดิ นี่ครับโดนเต็มเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยทุกคนมัน ฆ่ายากว่ะ โดนไป นี่ครับกันไว้ก่อนกันดีกว่า เรียบร้อยไป
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
แตก นี่ครับ ใส่ไปไม่ต้องแคร์ ใส่ไปแบบไม่ต้องแคร์ โอ้ยมันนั่งเก้าอี้อ่ะโอ้โหเอาเก้าอี้ออกไปได้ปะวะเจม เอาแล้วเนี่ยจังหวะนี้แหละทุกคน นี่ล่ะเจ็บไหมล่ะ เรียบร้อยไปดิอ้าวผมเจอแล้วครับ ไอ้มุงแง่ครับไอ้เสือมุงแง่ครับ นี่ครับใส่ไปก่อนเลย ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ พัดไปไม่โดนนะครับ โอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บนะครับ เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราจะเอาอุกกาบาตตกในหัวมันนะครับ
เอาไปไหนแล้ววะ
เพื่ออะไรวะโอ้โหไม่โดนถ้าโดนมึงผมก็เล่นหมัดอิเล็กโตไปแล้วนะทุกคนดีใจกับผมหน่อย อ้าวเอาไอ้เสือก็ได้วะ ติดไหม นี่แหละไอ้เสือ หลบทุกเม็ด แม่เย็ดบอกเพื่อนกันโอ้ยโอ้ยกับโดนน้ำแข็งนะครับตอนนี้ระเดือดแน่ ไปไหนละ เสือเพื่อนเสือเพื่อน ใจเย็นดิ ไม่ล่ะ นี่อะไรเต็มๆไป ออกจากเกมไม่หนึ่งเลยนะครับ เอาละแปลงร่างเวทกับเสือครับหนึ่งจะสูสีกันหน่อยอย่างนี้ โดนไป โดนไป เอานี่ไป เอานี่ไปด้วย อือหือ มาดิเอาอุกกาบาตไปดิเอาอุกกาบาตไปดิ โอ้ยโดนผมพัดไปนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเรารอโอ้มันไม่ลงพื้นเลยอะทุกคนเหมือนเชิงมันหนาแต่ก็ตายห่าอยู่ดีครับส่วนมากจะไม่มีคนกล้าสู้กับผมหรอกเพราะว่าลูกสองเขารู้ดีว่าผมมันตึงนั่นเองอลังการไหมล่ะ <laughs> อย่าให้พี่ได้เล่นเผ่า v4 น้องเซิร์ฟจะอยู่ยากเอาละ
เดี๋ยวมึงเจอกู
เอา เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงดูดซ้ำ เรียบร้อยไหมล่ะ
บั้มบั้มมันน่ะ
9,000 ไหมล่ะอย่างเงี้ย โอ้โหกำลังเดือดกันเลยทุกคน อ้าวมาถึงก็รอบซะแล้ว มาดิ ยิงไปครับ ยิงไปโดนไหม ข่วนไปดิ บึ้ม นี่ล่ะโดนพัดไป แล้วอุกกาบาตตกอย่างนี้ยังไงตายไหม เอ้ยทุกคนมันไม่เปิด PVP ว่ะ โอ้ยแย่แล้ว อย่างนี้ล่ะ แปลงร่างหน่อยวะมาเจอกันหน่อยวะเพื่อน นี่ล่ะ นี่ล่ะหนี หนี อุ้ย อีโดน โดนไปแล้วทุกคน ปาดเชิงปาดเชิงเรียบร้อยไปตายไปดิเก๋าหรอ จังหวะนี้อุ้ยโดนขัด skill อะทุกคน แล้วก็ อย่าห้าวครับน้อง เฮ้ยเปิดแล้วหนีหมายความว่าไงแต่โทษทีนะหนีพี่ยากหน่อย นี่ล่ะ อ้าวหนีพี่ยากหน่อยนะ หนีพี่ยากหน่อยไปกระเด็นไปซะ อย่าลัดฉันอย่าลัดผมอย่าลัดผมนะ โดนไปเต็มๆครับจังหวะนี้ ไปไหนแล้ววะทุกคน นี่ไงแล้วครับ วิ่งเกือบตายนะ เรียบร้อยเจอฝ่ามือโยกพันปี <laughs> เอาแล้วทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับคลิปนี้สนุกไหมอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Next Day กันด้วยนะทุกคนคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย